การกำหนดสิทธิ์และการสร้างบทบาทของผู้ใช้ในระบบ เลือกเมนู Setting เลือกเมนู Role Management กดปุ่มเพิ่มรายการเพื่อเพิ่มโรหรือโปรไฟล์ของผู้ใช้งานในระบบ กรอกรายละเอียดข้อมูลเลือกส่วนข้อมูลที่สามารถเข้าถึงได้หากใช้โปรไฟล์นี้และกดบันทึกข้อมูล สามารถปรับเปลี่ยนการเข้าถึงข้อมูลโดยเลือกติ๊กที่ตารางได้ เมื่อสร้างเสร็จแล้วให้กลับไปที่เมนูจัดการข้อมูลผู้ใช้งาน เลือกเมนูจัดการข้อมูลผู้ใช้งาน ตารางจะแสดงข้อมูลผู้ใช้งานทั้งหมด เลือกผู้ใช้งานที่ต้องการจะจัดการสิทธิการเข้าถึงข้อมูล กดยืนยันสิทธิการใช้งานระบบ เลือกสิทธิการเข้าถึงข้อมูลให้กับผู้ใช้งาน